สวัสดีนะครับผม ต่อนะครับอยู่กับพี่สันนะครับผม คนโคกรถไถทองคำ เดี๋ยวเราเอารถกลับบ้านนะครับกับทาง ที่สุดแห่งความแคบนะครับตามจริงมันก็ไม่แคบหรอกแต่ว่ารถสลี่ มันกว้างนะครับ ขอบอกว่าทางโหดมากนะครับ มีแต่ต้นไม้ ข้างทางนะครับเต็มเลย มาเลย โอ้ อยากจะย้ายบ้านทั้งหลังเลยนะครับ <laughs> เมื่อคืนนี้มาเกี่ยวก็เอารถไว้นี่นะครับ เกี่ยวไม่เสร็จ เอารถทิ้งไว้นี่เลยไม่เอากลับนะครับเพราะว่ากว่าจะเอารถกลับบ้านนี่ ค่อนข้างนานนะครับ เอ้ย ตามต้นไม้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหตามต้นสะเดา ขาดไปแล้ว เต็มทางอายะ <laughs> นี่นะครับเต็มทางไปเลย โอ้โห เฮ้ย เอาไหวหรือเปล่า เอาดันเฮ้ย <laughs> ตกหลุมหรือเปล่า ถอยนะครับ เดี๋ยวผมถอยก่อนเพราะว่ารถข้างหน้า อาจจะมองไม่เห็นนะครับ โอ้เหยียบไปบนนี้เลยนะครับนี่ ใหญ่มาก เดินทางกลับบ้านประมาณ2 กิโลนะครับประมาณ2 กิโลเมตร แต่ว่าทางนี่อย่างนี้นะครับคลองก็อยู่ ไปเลาะคลองตลอดประมาณนั้นนะครับ โอ้โลนถนนไปเลยนะครับ โลนถนนไปเลย เอ้ยโลนถนนไปแล้ว นี่นะครับคลองนะครับผม โอ้ตรงนี้แคบมากนะครับ เอาซ้ายคลองขวาเป็นสระนะครับ โอ้โห เหยียบป่าไปเลยนะครับ หมุนป่าไปเลย ตรงนี้อาจจะกว้างหน่อยนะครับ เราไปดูตรงป่าอ้อยด้วยกัน ตกหลุมนะครับผม ตีโค้งไปแล้ว เฮ้ย เสียว โอ้โหทางนะครับดู <laughs> แทบจะโล้นเลยนะครับ ต้องมีคนโบกไปด้วยนะครับ คอยดูคนหนึ่งว่าฝั่งไหนมันจะตก นี่นะครับโอ้โห เต็มทางพอดีเลยนะครับผม คอยดูไปเลาะคลองกันต่อ ตรงนี้ทำไงนอเนี่ย ตรงนี้นะแคบมาก ฝั่งคลองนะครับ นี่นะผมตรงนี้ตัวปัญหานะครับ แคบมาก พลาดไม่ได้นะครับ ต้องมีคนโบก เพราะว่าฝั่งนู้นก็ตกถนนฝั่งนี้ก็ตกคลองนะครับ อันนี้ก่อนให้ก็ต้องดัน เคลียร์พื้นที่นะครับผม เฮ้ย เสียวมาก ต้องค่อยๆคลานไปนะครับ โอ้โหตรงนี้โคตรหมิ่นเลยนะครับ โอ้โหนิดเดียวนะครับ โอ้โหเสียวมาก นิดเดียวจริงๆนะครับตรงนี้ โอเคเรียบร้อย น่าจะเข้าทางหลักนะครับ ต้องมีคนคอยโบกซ้ายโบกขวา ตีโค้งนะครับผม ไปได้แล้ว ตรงนี้กว้างนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ ถึงถนนคอนกรีตก็เต็ม2เลนอย่างนี้เลยนะครับ รถสวนมาก็ขอบอกว่าอย่าเพิ่งมานะครับถ้าเจอรถสวน ก็ไม่มีที่จะหลบนะครับ ซาเล้งนะครับ <laughs> ตามกินฝุ่นแล้วนะพี่สัน ถึงบ้านแล้วนะครับ ถึงบ้านผู้ใหญ่แล้ว โอเคจะเข้าบ้านหรือเปล่าหรือว่าจะไปเกี่ยวต่อนะครับ เดี๋ยวจะไปเกี่ยวต่อนะครับ มาถึงแล้วนะครับ กำลังจะเอารถลง โอ้รถเยอะด้วยนะครับติดถนน ไม่ได้มีกลวยมาเลยนะครับ ขับเบาๆหน่อยนะครับ รถเยอะมาก สำหรับวิธีเอาลงก็ ใช้โซ่คล้อง
ผมว่า ถอย เอาลงแล้วมันมีอะไรมัดอ่ะ เอาสลักอะไร
ตกลงว่ายังไม่ได้เอารถลงนะครับนึกว่าจะถึงแล้วไปจนไกลนะครับ ไปจนหนองสโหนนะครับเดินทางไป10 กว่าโลอันนี้สลักมันหลุดนะครับ เพราะว่าสลักตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งมันหายเนาะ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ